ผม สวัสดีครับ
ขอเล่นเกมก่อนนะ
วันนี้ผมจะมาพาไปเล่นเกม Roblox นะครับ ตายแล้วนี่นะครับ The Floor is Lava นะครับ เกม Roblox นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะฮะ ผมขอจับเลื่อนกันอยู่ตรงนี้โอเคนะฮะ โอเคเราไปกันเลย นี่เราจะลงไปข้างล่างนะฮะรอมันมานะฮะใช่ตรงนี้เปล่าวะ หรือว่า ตรงไหนอะ แล้วก็รอไปนะฮะ รอไปเลย อ๋อมาทางนี้ใช่เหรอ
มันจะเป็นธรรมดาเปล่า
ใช่เหรอ อ้าวหวา
ตับผมครับ
ทำไมมันตายอ่ะ
นี่นะครับ
โอ้เจ็บขาเฮ้ย
เอ้ย ต้องไปทางนี้นะครับ นี่ทางยาวๆ
ใช่เหรอ นี่นะครับ ดูน้องผมเล่น อ๋อผมเล่นบ่อยผมไม่ได้เอา
เอ้า
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
มันต้อง ตัวแตกพอดี
เมื่อกี้ไปทางไหนนะ
ทางนู้นทางสีน้ำเงิน
โอเคไปกัน เอา อะไรวะ
รับกันเลยพี่
ยังไม่ทันเล่นได้ นานเลยนี่ไงมาแล้วครับ มาแล้วนะฮะแต่ฟออีแล้วอะ
ไม่
นี่นะครับดูน้องผมนะครับ ฟออีเรามาแล้ว
เฮ้ยทำไมเพื่อนไปอยู่ตรงนั้น
เป็นด่านอะไรอ่ะโอ
โอ้ย้เพื่อนขา
35 วินาทีนะเอ้ยไม่ใช่วิดิก็วินั่นแหละแต่ไม่ได้นาทีไม่ถึง อะไรวะ
ใครพูดวะ
ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกครับ
ใช่ครับ
ผมคนไทย Thailand Thailand
อุ้ย
รอ เหลือ11 วิ เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วโอ้6 วิ 5 4 3 2 1 0เย้ เราชนะ
เย้
เย้ คืออีหยังวะ เรารอด
สี่
4 คนเหรอ นี่มันเพียบเลยนะ
หึ ด่านอะไรอ่ะ หึ ไม่มาด่านอะไรวะ
เอ้า อะไรอ่ะ
พี่เล่นด่าน
ขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไป
พี่เล่นด่านอะไรอ่ะ
นี่ก็ไม่รู้ อ้าวติดอ้าวติด ติดไปเนี่ย เอา ฟอร์อิลาวามมาแล้ว ยืนตรงนี้ก็แล้วกัน มาแล้วมาแล้ว เราต้องขึ้นไปยืนว้า นี่รอดรอดไหม เย้ อย่าชนะนะครับชนะ
เอ้ย 5 คน รอด5 คน
ชนะอ่ะครับ
เอ้า
ก็ไม่อยากจะโม้ไอ้ก็ไม่ได้เป็นรีวิว
แล้วอีกคนนึงหายไปไหน
ไอ้คนอังกฤษมันก็พูดจังเลยปะโถ
เป็นคนอินเดียก็เนี่ย โอ้ย คนนี้ก็
เดินตามระยะสุดท้าย
เดี๋ยวผมก็จะไปเลยนะฮะ
โอเคนะฮะ
โอ้เห็นไหมด้านล่าง ลาวาเต็ม โอ้ตายอยู่ เก็บเลือดก่อน เก็บตังค์ก่อน
ได้เหรียญแล้ว
เหรียญแล้ว
เฮ้ยนั่นไง
โอ้คนตาย
มันไม่เห็นเหรียญเลย
โอ้โหผมเจ็บแล้ว เหรียญ พวกมันเห็นเหรียญเฮ้ยเฮ้ยตกเย้
โอเครอดพอดี โอเคนะฮะอ้าว โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่องบรรณา ลุมลือชื่อชุ่มชื่นนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับนั่นมันชื่อน้ำผมนะครับผมเอามาใส่นะครับแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย